ตื่นจะเลิกลูกค้ารับจ้างมา
เริ่มเก็บข้าว โอ้ปีนี้ข้าวงาม คาดว่าจะได้เยอะ
เออความทุกข์ความยากมาได้อย่างได้คู่ผม ถ้าถือว่าเป็นผู้นำคน ทุกข์ได้แต่ก่อนทุกข์ก็ยัง
เมื่อวานเกี่ยววันนี้เก็บ หนูหนูนักเรียนเริ่มเก็บข้าว เพื่อจะ นำเอามาหนวดหรือว่าฟาด เกี่ยวหมู่บ้าน ช่วยกันคนละไม้คนละมือ คนละเล็กคนละน้อย นะมีแต่ผู้เก่งๆมีแต่คนเก่งๆบาดนี้ เอาลุยลุยแป๊บเดียวก็แล้วนี่ หลายปันนี่ นี่พวกข้าวยังหลายปัน นะนักเรียนมาร่วมกันช่วยงาน ช่วยกันเก็บข้าว <laughs> โอ้จะพูดเก่งๆ มีแต่คนเก่งๆ โอ้ยกำลังมาย่องผลมานี่โอ้ไปเลยหนึ่งสองสามให้นะ สี่ให้นะข้าวเดียว รวดเร็วทันใจ รวดเร็วทันใจ ข้าวทั้งหมด ก็จะไปเป็นอาหารกลางวัน ของลูกๆนักเรียน ทำเองกินเอง แต่มาดำ มาเกี่ยวหมู่บ้าน มื้อนี้มาเก็บ มาฝากพรุ่งนี้พร้อมสี เป็นข้าวสาร ตอนนี้มันบ่ทันแก่ถือไฟ แต่มันมี หลอดไฟอยู่นี่ หลอดไฟอยู่มันก็เลยบ่แก่ แต่มองเงินแก่ไปแล้ว ยิงยางยิงยางเลยพากันซอยกัน อืม
นี่คือข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าคุณ
ไอ้นี่ก็ข้าวเจ้าอยู่
เหนียวมันอยู่สอง
เออข้าวเหนียวอยู่ฟังพุ่น
เอาได้เลยเอาได้เลยแต่เอาฝั่งนี้ก่อนมามาตรงนี้มาเอาเลย มามา เดินมาเลย
ไปนำเล่นไปนำก็แล้วคือกันหลายปาน คุณครูก็มาพา นักเรียน ช่วยกันทำงาน ไอ้เขางามขนาด กำลังแบก เออ เป็นสมัยก่อนๆเนี่ยหาบนะ ย้อนหลังไปสามสิบปีสี่สิบปีที่แล้วเนี่ยหาบ อีกละ ให้นี่กับแม่ลูกละ ไปน้ำกัน ไปด้วยกันเลย เออ นี่ยังล่ะ โอ้ยกี่ตม โอ้ยปัญหามุ้ยหรอกครับนี่ กี่ตมเล็กหน่อย
อันนี้ไม่เปียกนะเรามาได้
ข้าวเจ้าข้าวเจ้าเหมือนกัน ข้าวเจ้าเหมือนกัน ข้าวเจ้าเหมือนกันข้าวเจ้าเหมือนกัน อืมเอา ข้าวเจ้าข้าวเจ้า ยกเว้น ฝั่งโน้นจะเป็นข้าวเหนียว
เป็นไง
เออ
คุณทาก่อน
ลูกหลานมาเก็บข้าวให้ลูกพ่อหน่อยนี่ เด้อ เก็บเอาเด้อ อืมเก็บเอาไปเก็บเอา แต่ผู้เก่งๆ ติดกับวัด โรงเรียนติดกับวัด อ่า ลูกเณรมาซอยโรงเรียนก็มาจากโรงเรียน อ่าบางคนเรียนต่อ มัธยมทางนอกบางคนก็บวชเณรเรียน อ่าเรียนเยอะ โอ้ เป็นขั้นตอนมัด
โอ้ตำหาตำนี่นะ
ขั้นตอนมัด
อาเห็ดเนี่ยเวลาเดี๋ยวหัวเสาหน้าจะได้คู่หัวเสาหน้าไม่ได้หรอก
<laughs>
โอ้ผู้เฒ่าหัวเราเห็ดอยู่หัวเราเห็ดนี่ดิ
คู่ วันนี้ไม่ใส่ชุดกากีวันนี้ใส่ชุดเจ้าหน้า ใส่ทั้งชุด พักครึ่งพักครึ่ง กำลังเอามา นี่ห่อเข่า จ้าจ้า
ข้าวเหนียวสามให้ผู้ชายคุณ